มาแล้วครับคุณผู้ชมช่วงนี้ช่วง Doctor Tech นะครับ
ครับ ก็ไปกันเร็วเลย เพราะเดี๋ยวเรามีข่าวแจ้งด้วยใช่ไหม
ครับอาจารย์
นะครับจะพูดถึงเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับอนาคตตัวแรกเลยวันนี้
ครับ
ที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังก็คือเป็นเรื่องของเครื่องช่วยกระตุ้นจังหวะการเต้นของหัวใจ หรือที่เรียกว่า pacemaker นะครับ
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีที่บริษัทจริงๆต้องบอกว่า Medtronic ที่เป็นเจ้าพ่อแห่งการทำ
ครับ
เครื่องกระตุ้นหัวใจหรือว่า pacemaker เนี่ยทำตัวกระตุ้นที่มีขนาดเล็กที่สุดตอนนี้นะครับออกมานะครับ ซึ่งผ่านการทดลองการใช้ในประเทศยุโรปเนี่ยแล้วนะครับ
ครับ
โดยการใส่เนี่ยไม่ต้องผ่าตัดเพียงแต่ใส่ผ่านเส้นเลือดไป
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปฝังไว้
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีสายระนงระเนง ไม่ต้องมีตลับของแบตเตอรี่ใหญ่โตเหมือนสมัยเก่าอย่างอย่างที่เราเห็น อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะฮะจะมีตลับต้องฝังไว้ที่ผนังหน้าอก แล้วก็ใส่สายเล็กๆเนี่ยนะฮะเข้าไปที่หัวใจเพื่อไปวางเส้นเส้นของหลอดขดลวดเนี่ยไว้ที่หัวใจ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นตัวนำทำให้เกิดการเต้น
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะวางเล็กๆแค่นี้เลย
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้เขาบอกว่าผ่านการใส่ในประเทศยุโรปเรียบร้อย แล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวดีที่จะทำการทดลองนะครับในประเทศอเมริกาทั้งหมดเนี่ยหกสิบคนในหนึ่ง
ครับ
center ที่ที่โอไฮโอแล้วก็จะทำทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ประเทศนะครับใน ห้าสิบ center นะครับทั้งหมด
ครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบ คนเพื่อทดลองการใช้ตัวนี้
อืม
ซึ่งถ้าได้ไปได้ผลและไม่มีข้อแทรกซ้อน
ครับ
ลดเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงของของเดิม เช่นการทะลุของไอ้เส้นเลือดที่มาฝังนะ
ครับ อ้อ ครับ
ของขดลวดที่มาฝังเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ทั่วทั้งประเทศแล้ว เอฟ ดี เอ ก็จะ approve ขั้นสุดท้าย
โอ้โฮ
นะครับซึ่งเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องมีตลับตรงนี้ไม่ต้องไปวุ่นวาย
ครับ อืม
เสียดายจริงๆเลย
คราวนี้หัวใจของเราก็จะสามารถกลับมาเต้นได้ในจังหวะปกติได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ครับเสียดายถ้าแบบมันออกมาเร็วนี้เนี่ย
ครับ
คนไข้คนหลายๆคนในคนไทยเนี่ยคงเป็นประเทศหนึ่งนะ
ครับๆอื้อฮือ
ที่ทำการทดลองตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นะฮะ
ครับนี่ก็ถือว่า
อันนี้คือตัวแรกที่เล่าให้ฟังต่อไปของทุกอย่างมันจะจิ๋วลงไปหมดเลย
ครับ จิ๋วมากเลยอาจารย์
นะครับ นะส่วนตัวที่สองต้องบอกว่าอย่างที่เราเกริ่นกันไปว่าเทอรี่ก็เป็นหนึ่งคนที่เป็น Google Citizen
ครับ
ก็คือใช้พวกแอปพลิเคชันของ Google ต่างๆเยอะแยะเลย
แหม ถามกู๋ ถามกู๋ ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าถามกูถามกูเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรียนหนังสือก็ใช้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เด็กๆใช้กันหมด
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันต้องบอกว่าเขาก็ฉีกแนวละ ตอนนี้นอกจากในการทำเรื่องของ mapping นะครับของ
ครับ
Google ที่ใช้ในการดูสถานที่ดูอะไรต่างๆ เขาหันกลับมาจับในเรื่องของร่างกายของมนุษย์นะครับ
ครับ
ก็เป็น Google Map of Human Anatomy ก็คือ
อ๋อ
สามารถเข้าไปลึกจะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
นะฮะเราเขาใช้เรื่องของ power of ten ก็คือการลดระดับการขยายขึ้นหรือลงเนี่ยครั้งละกำลังสิบนะครับอย่างเงี้ยคนนอนอยู่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ลงมานะจบละเดี๋ยวนี้เขาสามารถลงลึกไปถึงระดับลงไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ต้องคอยติดตามนะครับ นี่ผ่านระบบผิวหนังนะครับพอจากผิวหนังไปเสร็จ ก็จะลงลึกเข้าไปนะครับ
ครับ
ผ่านเราก็จะเห็นระดับเซลล์หนังกำพร้าเห็นไหมครับผ่านระบบเซลล์หนังกำพร้าก็จะลึกเข้าไปนี่เราเห็นเซลล์หนังกำพร้าเป็นชิ้นๆนะครับก็จะเข้าไปสู่ที่เล็กกว่าเซลล์หนังกำพร้านะครับก็คือรอยเชื่อมต่อระหว่างเซลล์นะครับสามารถลงไปทีละเห็นไหมกำลังลบสิบลบสาม
ครับ
ลงไปอีกก็จะเห็นรอยต่อหรือ junction ของเซลล์เห็นรูขุมขนเล็กๆเห็นการเชื่อมต่อของเซลล์
อืม
คิดว่าจบแค่นี้ไหมไม่ใช่นะครับลึกลงไปนี้อีกสามารถลงลึกเข้าไปถึงในระบบของเนื้อเยื่อ
ครับ
support หรือสนับสนุนเห็นไหมฮะลงลึกไป แล้วก็ลงไปในระดับเซลล์ นะครับผ่านไอ้รูเล็กๆตรงนี้ลงเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับทีละกำลังลบสิบเห็นไหมจะลบห้านะครับลบสี่ลบสามลบสองนะครับจนกระทั่งถึงในระดับเซลล์อันนี้ก็เห็นเนื้อเยื่อประสานต่างๆลึกลงไปนี่ยังลงไปได้เรื่อยๆนะเราก็เห็นพวกไฟเบอร์หรือแนวของเส้นเขาเรียกอะไรของกล้ามเนื้อของเอ็นต่างๆเนี่ย
ครับ
ในระดับโมเลกุลขนาดเล็กเกิดการไขว้หรือการอะไรต่างๆเนี่ยเห็นหมดในสิบกำลังลบเจ็ดถ้าลงลึกไปกว่านี้ก็จะลงเข้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทำไปได้ถึงในระดับ เหมือนกับกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดให้ทดลองในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปขยายแล้วก็ move ขยับไปขยับมาได้นะครับอันนี้ถ้าลงไปมากกว่านี้แล้วตอนนี้เนี่ยเรียกว่าคิดว่าจะไปต่อไม่ได้นะครับก็จะเข้าสู่ระบบเห็นไหมฮะลึกลงไปสิบกำลังลบเก้า
ครับ
สิบกำลังลบสิบนะครับขยายมากขึ้นจนเห็นเข้าสู่ระบบเซลล์ละตอนนี้
ครับ
นะครับก็จะเห็นลักษณะการเคลื่อนไหวของเซลล์การรวมเซลล์การแบ่งเซลล์ นะครับผ่านในรูเล็กๆนี้เข้าไป นะครับอันนี้ก็คือเป็นความหวังอันใหม่ของ
ครับ
Google ที่จะ พลิกผันเรื่องของเทคโนโลยีที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันเข้ามายุ่งกับนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับ
ครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่ามันก็เหมือนกล้องจุลทรรศน์ระดับอิเล็กตรอนดีๆนั่นเองเห็นไหมครับเราก็เห็นระดับเซลล์เล็กๆที่
ครับ
เกิดการรวมตัวหรือเกิดการมีปฏิสัมพันธ์กัน
ครับ
นะครับ
อา
ก็บอกเลยว่าตอนนี้
อื้อฮือ
มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะครับแนวเชิงของกลยุทธ์เข้ามานะครับเห็นไหมครับ
ครับนี่ อ๋อนะฮะ
อืม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอาจารย์ว่า
ครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ไหมมีนะเพราะว่า
ในอนาคตจะเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าอย่างสมมติเทอรี่เจ็บขาเดินไปเนี่ยมีกิจกรรมเกิดเจ็บเข่าเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีตัวนี้เข้าไปจนกระทั่งถึงผ่านผิวหนัง
ครับ ครับ อืม ครับ
ผ่านถึงเอ็นข้อกระดูกไปถึงตัว ไอ้กระดูกอ่อน
ครับ
ข้างในว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราก็อาจจะมีแนวทางในการเยียวยาหรือแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ด้วย
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นความคาดหวังของผู้บริหารของเขา
ครับนะฮะต้อง
นะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนิดนึงซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีได้แล้วแต่เหลือแต่การนำไปใช้การนำเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาเชื่อมเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับอืม
อ้าวนะฮะ นี่ก็คือช่วง Doctor Tech คุณผู้ชมครับ กับพบหมอรามาครับ ช่วงนี้ก่อนจะพาคุณผู้ชมไปพักเคารพธงชาติกันนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม นะครับ ขอเชิญร่วมชมนะครับ ถ่ายทอดสดรายการพิเศษการกุศล หนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณครั้งที่ แปด ระดมทุนก่อสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สถานบริการรักษาพยาบาลที่เป็นเลิศในภูมิภาคตะวันออกบนพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในวันเสาร์ที่ สามสิบ ที่จะถึงนี้นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม Family ช่อง สาม ระบบดิจิตอล ช่อง ยี่สิบสอง ระบบดาวเทียมและเคเบิลนะครับ พบกับศิลปินดารามากมายครับ มาร่วมเป็นจิตอาสาในรายการ มาร่วมเป็นผู้สร้างผู้ให้ไม่สิ้นสุดนะครับ กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และมูลนิธิรามาธิบดี เว็บไซต์ที่เราขึ้นให้นะครับ คุณผู้ชมสามารถแสดงความจำนงในการบริจาคได้เช่นกันนะครับ แต่ส่วนเบอร์โทรศัพท์จดเอาไว้ก่อน วันเสาร์นี้ สามทุ่มสี่สิบห้า ถึง ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ค่อยโทรไปบอกว่าจะบริจาคนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันแล้ว ช่วงหน้ากลับมาถอดเสื้อกาวน์ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ กับเรื่องราวของการฟอกฟันขาวให้ปลอดภัยนะครับ กับทันตแพทย์หญิงศรีตราแสงกาญจนวนิชนะครับ จากงานทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ตอนนี้ผมและ Dr.Tech นะครับ หมดหน้าที่ในหนึ่งชั่วโมงแรกแล้วนะครับ
ครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อน สุขภาพอ่อนโยน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ